สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้าเดือนมารีวิวแบงค์ 20 บาทสมัยเก่า ของเก่าสะสมให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ข้างหน้าก็สิมีเลข 384763776 พี่น้อง เลขดีอยู่ เลขไทยกับเลขอาราบิก รัฐบาลไทย ธนบัตรใช้หนี้ได้ตามกฎหมายพี่น้อง <coughs> โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อสำหรับ อันนี้ทางนี้ก็เป็นรูปพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ 9 อันนี้เบิ่งด้านหน้า เบิ่งด้านหลังพี่น้อง พระที่นั่งอนันตสมาคม อันนี้เขาสิเขียนไว้ว่า โทษฐานปลอมแปลงธนบัตร หรือจำคุกตลอดชีวิต หรืออิหยังน้อนี่เนาะ และปรับสูงสุด 40,000 บาท อันนี้หรือทั้งจำทั้งปรับติพี่น้อง อ่านผิดขอโทษขออภัย อ่านว่าจั่งใดเนาะ หรือ โอ้ จำคุกอย่างสูง หรือจำคุกอย่างสูงเนาะ โทษฐานปลอมแปลงธนบัตร คือจำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกอย่างสูง 20 ปี หรือ โอ และปรับอย่างสูง 40,000 บาทพี่น้อง โอ้ย อ่านผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ตัวหนังสือน้อยน้อย อ่านให้พี่น้องเฮาเบิ่ง อันนี้พระบรมฉายาลักษณ์อยู่วงกลมนี่ อันนี้พระที่นั่งอนันตสมาคมเด้อพี่น้อง พระที่นั่งอนันตสมาคม แบงค์ 20 บาท อันนี้แบงค์เก็บไว้อย่างดีเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นภาษาอังกฤษ เป็นภาษาอังกฤษ ข้างหน้า เป็นพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ 9 พ่อหลวง แบงค์ 20 สมัยก่อนพี่น้อง แบงค์ 20 สมัยก่อน ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจทุกการติดตามเด้อพี่น้องฝากบ้านป้าดวงสองกับดวงเดือน49ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญทุกข์อย่าพานมารอย่าต้องเด้อพี่น้อง อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยกราบงามๆในอ้อมอกอ้อมใจพี่ใจน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก็ฝากหลายๆติชมได้ตามใจชอบเด้อพี่น้อง Thank you so much for watching ขอบคุณหลายๆเป็นกำลังแรงใจให้ ไว้ติดตามคลิปหน้าว่าป้าเดือนสิเอาแบงค์หยังมาลงให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องหวัดดีค่ะ